โบกมือลาช่องสาม พระเอกดังผันตัวเป็นอิสระ เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของพระเอกหนุ่มคนดัง ตอนนี้ได้หมดสัญญากับทางช่องสาม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะโลดแล่นอยู่ในวงการมานาน ฝากผลงานสร้างชื่อไว้ก็หลายเรื่องสำหรับพระเอกรูปหล่อที่ล่าสุดออกมาเปิดให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า ตอนนี้ได้หมดสัญญากับทางช่องสามแล้วเรียบร้อย และผันตัวเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัว เป็นฟรีแลนซ์เต็มตัวแล้วครับ สัญญาหมดช่วงกลางปี จริงๆ พอหมดสัญญาทางผู้ใหญ่ถามมาว่าจะต่อหรือไม่ต่อ แต่เรารู้สึกว่าข้างนอกมีโอกาสมาเรื่อยๆ แล้วเราก็อยากทำอะไรใหม่ๆด้วย ไปเล่นซีรีส์บ้าง ตอนนี้ก็เราก็เลือกรับงานเองเป็นส่วนใหญ่ เราก็คิดเองตัดสินใจเอง แต่ก็มีเลขาคอยช่วยประสานงานให้ แต่เวลาเราตัดสินใจอะไร ทำไม่ทำไม่ใช่คิดเองครับ พอเราไปดูแลตัวเองก็เหมือนเป็นอีก step ที่โตขึ้น ถ้าถามว่ามีโอกาสไปอยู่สังกัดอื่น หนุ่มก๊อตก็ปฏิเสธทันที โดยเจ้าตัวบอกว่าอยู่แบบนี้ก็ happy ดีแล้ว ขอลองลุยด้วยตัวเองดู เพราะเราก็ไม่ใช่เด็กๆ เราก็มีประสบการณ์ คิดว่าโอกาสในวงการนี้ก็มีหลากหลายแนวมากๆ ลองหาไปเรื่อยๆ หางานที่เราชอบ